เฌอแตมทำอะไรเฌอแตมน้ำลายยืด
ทำการผสมสีกันละ แม่จะขอผสมสีนะ
โอ้โห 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 วันนี้นะคะ เราจะมาทำขนมจาก pop it กันอีกแล้วเฌอแตมรู้ไหมว่าเราจะทำขนมอะไร
ไม่รู้ค่ะ
วันนี้นะคะ แม่ตั้งใจจะทำวุ้น pop it
วุ้น pop it ทำยังไงคะแม่
นี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันแล้วที่พิเศษก็คือว่า แม่ยังไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้หรือเปล่า
ฮะ
<laughs> เราจะมาลุ้นกันวันนี้ละค่ะว่าแม่จะทำสำเร็จหรือเปล่านะ ก่อนอื่นนะคะ มาเลือก pop it ก่อนว่า เราจะใช้อันไหนในการทำวุ้นน่ารักน่ารักครั้งนี้
เฌอแตมอยากได้ปลาหมึก
ปลาหมึกมาแล้วนี่เป็นของแม่นะคะ ยังไม่เคยใช้เล่นทำขนมเลย
แล้วฉันก็อยากได้ไอติมด้วยค่ะ
อันไหนอันนี้ไหม
ไอติมนี้ค่ะ
เอาไอติมเหรออ่ะไอติม ตอนนี้เฌอแตมเลือกมาเป็นปลาหมึกกับไอติมนะคะ ซึ่งแม่คิดว่าพอแล้ว มาแล้วจ้าอุปกรณ์นะคะ นี่คือผงวุ้นนะ จริงๆแล้วตอนซื้อมาเป็นซองแบบนี้ <laughs> เฌอแตมชิมเหรอหรืออะไร ดม
เดี๋ยว
มันไม่มีรสไม่มีอะไร มันจะเป็นผงขาวๆแบบนี้นะคะ ที่จะช่วยให้ขนมเราเสร็จตัวเป็นวุ้น
แม่ถ้าแม่มีช้อนไหม
มีเยอะแยะทำไมอ่ะ
ฉันอยากได้ฉันอยากเอานี้คนเดียวอันนี้
ไม่ได้เดี๋ยว
แค่จิบเดียวฉันอยากเล่น
คือว่าผงวุ้นที่แม่ใช้ครั้งนี้นะคะ จริงๆใช้ของอะไรก็ได้นะ แล้วข้างหลังอ่ะยังไม่ได้ เขาจะมีวิธี
แม่ยังบอกว่ายังขอผสมกับอันนี้สัญญาฉันทำให้เหอะ
ไม่ได้
แม่จะคน
อันนี้เขาต้องผสมในน้ำตอนวุ้นเสร็จตอนจะเป็นวุ้น
ไม่ฉันจะเล่นก็แม่บอกว่าแม่ให้ยังเล่นได้นี่ไง
แม่นึกว่าคนเฉยๆไม่ใส่สี เฌอแตม เขาอยากลองใส่สีนะคะ อันนี้คือสีแดงนะคะ
โอ๊ะมันเป็นอย่างเงี้ยเกลือสีดำ
คนไปคนไปมันจะกลายเป็นสีแดง ผงวุ้นนะคะ ข้างหลังซองเขาจะมีวิธีบอกว่าผสมผงวุ้นเท่าไหร่ในน้ำเท่าไหร่นะคะ แล้วตอนนี้แม่ก็จัดการแบ่งสัดส่วนมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ว่าในน้ำ 500 ml ก็คือ 1 ถ้วยอันนี้นะคะ แม่ใช้ผงวุ้นเท่านี้ งั้นเดี๋ยวเราจะได้ทำกันได้เร็วขึ้น เริ่มจากใช้น้ำ 500 ml นะคะ 500 ml
จิบให้ฉันหน่อยนิดเดียว
จริงๆแล้วนะ เราสามารถเอาน้ำ 500 ml นี้นะคะ ใส่ผงวุ้น ใส่น้ำตาล ใส่สีต้มๆบนเตาก็ได้นะคะ หรือว่านี่แม่ก็คือเอาน้ำ 500 ml มาต้มในกระติกน้ำร้อน แล้วเดี๋ยวพอเดือดเราก็จะมาผสมผงวุ้นกันค่ะ
นี่
<laughs> เฌอแตมเอาน้ำผสมกับผงวุ้น แต่อันนี้จะเข้มข้นมากเลยแม่ว่าใส่น้ำเดี๋ยวถ้าใส่น้ำร้อนแล้วทำให้ละลายนะมันอาจจะแข็งโป๊กได้เลยนะอันนั้นนะครั้งนี้นะคะ แม่เตรียมสีผสมอาหารมาทั้งหมด6สีค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นเม็ดเม็ด pop it 6 สีนะคะ ตอนนี้เรารอน้ำเดือดได้ยินเสียงน้ำเดือดแล้วตูมตามมาก ตอนนี้นะคะ น้ำเดือดแล้วมา
ส่วนในฝั่งเฌอแตมก็เละ
ฝั่งเฌอแตมก็เละไปแล้วนะคะ มา ทีนี้เราก็ต้องใส่ผงวุ้นลงไปด่วนเดี๋ยวน้ำหายร้อน
เจ้าเขาใส่เอง
โอ้ยทำไมมีสีแดงติดมา
เพราะว่าจะทำ
มือจะเต็มหมอ ตอนนี้นะคะมาคนให้ผงวุ้นละลายนะคะขั้นตอนนี้น้ำร้อนจัดนะคะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำนะคะใส่น้ำตาลความหวานตามชอบเลย อยู่ดีๆเราได้ไงอะ
อ๋อเมื่อวานมันก็ร้องเอง ไม่สบายเลย
อยู่ดีๆลูกเจี๊ยบเฌอแตมก็ร้องขึ้นมา
ก็มันเซ็นเซอร์อยู่ดีมันก็จับเอง
จะไปจับอะไรเราไม่มีใครเล่นกับมันเซ็นเซอร์ได้ยังไง
แม่คะฉันกลัวนะแม่อย่าพูดสิ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วค่ะผงวุ้นแล้วก็น้ำตาลที่แม่ใส่ลงไปละลายแล้วเราจะมาแบ่งเป็นถ้วยๆนะคะเพื่อผสมสีทั้งหมด6สี
นี่นะคะที่ดูกี
<laughs> ลูกเจี๊ยบเฌอแตมอ่ะร้องอยู่นั่นแหละเอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยดูซิจะกล้าร้องไหม เฌอแตมจะทำสีฟ้านะคะเดี๋ยวเราใส่สีฟ้าค่อยๆใส่ทีละนิดนะสีผสมอาหารอ่ะมันเป็นขวดอย่างเงี้ยเวลาเทมันชอบหกแล้วมันเยอะไงใส่นิดเดียวกัน ติ้ง
แค่ขอคนหน่อย
อ่ะลองคนๆถ้าเกิดสีอ่อนค่อยเพิ่ม
อ้าว เข้าไปเยอะ
เยอะไหม
ไม่เยอะพอแล้ว
เอ้ยแต่สีสวยอยู่นะเสร็จแล้วสีฟ้านะคะเร็วมากเลยเนี่ยลูกเจี๊ยบพอมาวางตรงนี้ไม่เห็นจะร้องสักแอะเลยที่
ดื้อ
เขาอยู่ไกลๆร้องจังเลยตอนนี้เสร็จทุกสีแล้วนะฟ้าแดงเขียวเหลืองชมพูส้มนะคะเดี๋ยวเราจะมาหยอดใน pop it แล้วแม่ให้เลือกว่าจะใช้อันไหน
ฉันจะใช้อันใหญ่
จะใช้อันใหญ่บีบไหวหรือเปล่ากดทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยลองสิ ต้องทีละนิดนะให้แบบอย่าล้นนะล้นเดี๋ยวไม่น่ารักนะ
แบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวใจเย็นๆเอาสีอะไร
ชมพู
ได้ฉันทำสีชมพูในสีชมพูนะแล้วตรงสีเหลืองทำสีเหลือง
ฉันกำลังคิดค่ะ
วิธีใช้นะคะเขาต้องเอาปลายตรงนี้ใส่ลงไปในน้ำแล้วก็กดยกนี้ขึ้นมันก็จะดูดน้ำวุ้นขึ้นมาทีนี้เฌอแตมค่อยๆหยอดลงไปในหลุม
จริงเหรอ
เอาให้เต็มหลุม นั่นแหละ
ฉันเก่งมาก
ต่อไปนะคะเดี๋ยวแม่ทำสีแดงอันของเฌอแตมนะจะทำสี <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่อันของเฌอแตมจะทำสีชมพูเหลืองฟ้าอันของแม่จะทำสีแดงส้มเขียวตามแม่แหละเดี๋ยวแม่จะเริ่มทำมันสนุกตอนนี้เนาะเฌอแตมเนาะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยแต่อันนี้มันอันเล็กอะเต็มหลอดเนี่ยได้3ตุ่มเองอะแม่ต้องกดน้ำบ่อยๆไงแม่มีอันใหญ่แค่อันเดียวอะเดี๋ยวแม่ฝึกสมาธิเฌอแตมโดยการให้นั่งหยอด pop it ดีปะ pop it ยักษ์เลยนะอันผีเสื้อเลย
ดีค่ะ
ดีเฌอแตมว่าดีแม่ก็ว่าดี
ยา
อะไร
ไม่ต้องเต็มไม่ต้องเต็มให้มันจบๆกันไป
น้องๆที่บ้านน่ะถ้าเกิดไม่ได้ทำขนมนะก็มานั่งหยอดน้ำใส่หลุม pop it ก็เพลินดีใช่ไหมเฌอแตม
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้มันสูงมากแล้วอะแม่
แล้วน่าจะได้มีสมาธิด้วยนะแล้วฝึกกล้ามเนื้อนิ้วด้วยนะกล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ย
อันไหนที่ยังไม่โดนก็ต้องบอลโลกคนนี้ก่อนว่าตัวใหญ่อย่างนี้นะเอาเข้าไปแล้วก็เก็บ
ส่วนตัว
แม่ตา
ไม่เป็นไร
มันเป็นอะไรไหมอะ
ไม่เป็นไร
ตาเห็นจะกลายเป็นสีฟ้าไหมอะ
ไม่ใช่ ไม่เป็น
เตกลายเป็นสีฟ้าเนี่ย
ไม่เป็น เป็นอะไรอะไม่เป็นหรอกแต่มันเลอะเทอะสิ
แต่ยังกำลังทำความสะอาดอยู่แม่
พอแล้วตอนนี้ของแม่เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ของเฌอแตมเฌอแตมพอแล้วจะทำใส่อันนี้หรอ
ใช่แต่ฉันไม่ต้องล้างเพราะว่าฉัน
ไม่ต้องกินทำเล่นๆหรออ่ะได้ตอนนี้เสร็จแล้วนะ2อันเฌอแตมเขาจะหยอดเล่นเองใน
ไม่ต้องกินใช่
Pop It Among Us นะคะสำหรับ2อันนี้ที่เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ
เอ้ยอันค่ะ
อ่ะมา
ฉันจะบีบแบบนี้เล
เอาปลาหมึกกับไอติมที่ทำเสร็จแล้วไปแช่ตู้เย็นนะคะ
ย
เฌอแตมทีละหลุม
เดี๋ยวมันลง สวัสดีค่ะ กลายเป็นสีดำแล้วกลายเป็นสีดำแล้ว สงสัยต้องทำการผสมสีกันละ แม่แค่ขอผสมสีนะ จากนั้นก็คนคนคน
ตอนนี้นะคะแม่ยังมีวุ้นใสๆที่ไม่ได้ผสมสีอีกถ้วยหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอวุ้น pop it ที่แช่ในตู้เย็นแข็งตัวแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันต่อนะคะ เฮ้ยถอยถอยถอย
คน ปังปังปัง
แข็งเรียบร้อยแล้วไหนเฌอแตมมาดูสิเฌอแตมกินแล้วเหรออุ้ย อุ้ย เฌอแตมน่ารักมากเลยอะ
แม่ยังขอป๊อป
อ่ะคว่ำในถ้วยเราก็กดอันที่มันอยู่ใต้ถ้วยนะกดเลย
โอเค
สนุกไหม
สนุกดี
สีแดงสีเหลืองแล้ว น่ารักมากค่ะต่อไปสีฟ้า แป๊บเดียวเองนะแช่ตู้เย็นไม่นานเลยอ่ะนี่น่ารักไหม
แม่อันนี้จะเอาออกยังไง
ทำไมอ่ะ
อันเนี้ยมันป๊อปออกมาไม่ได้
ตรงนี้จะป๊อปยังไงมันไม่ใช่ที่ป๊อปมันดึงดังดึงดังมากเลยอ่ะน่ารัก แม่ยังไม่ได้ป๊อปเลยอ่ะ
มันจะป๊อปเอง
เดี๋ยวสิ สำเร็จนะคะในส่วนของเม็ดๆนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นเค้กตอนนี้เรามี6สีมารวมกันในนี้แล้วตอนที่แม่รอให้อันนี้แข็งนะคะอันใสๆของเราก็แข็งไปด้วยแล้วเรียบร้อยอามาใส่ถ้วยเดี๋ยวเอามือลงไปเล่น อร่อยปะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากใส่ลงไปก่อนนะ
จะขอใส่
จะทำอะไร จะทำลายยืด จะทำลายยื
อะไร
ใส่ป๊อปลงไปด้วยหลายๆสี
มันไม่ใช่น้ำลายยืดมันคือวุ้น
เฌอแตม เฌอแตมยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเลย
ฉันกำลังทำผัดอยู่ฉันกำลังทำข้าวผัดอยู่
ตอนนี้นะคะก็กลายเป็นเค้กวุ้นถ้วย pop it นะคะเดี๋ยวแม่ขอไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
แม่ขาเราแช่ตู้เย็นไปกี่ครั้งแล้วคะ
ก็ทำวุ้นก็ต้องแช่ตู้เย็นหลายๆครั้ง 2 ครั้งค่ะเดี๋ยวเย็นแล้วมาดูกันอีกทีนะคะ
3 ครั้ง
มาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ
มันแข็งโป๊กเลย
แข็งโป๊กเลยแล้วก็เม็ด pop it ของเรานะคะมีความ กระจายตัวเพิ่มเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราจะใส่วิปครีมข้างบนด้วยแล้วก็อันนี้แม่เอาเศษที่เหลือที่เฌอแตมเล่นมาทำเค้ก <laughs> ไม่ออกมาเดี๋ยวก่อน
ออกมา เตรียม
ออกมาแล้วเค้ก เป็นไงเฌอแตมน่ารักปะ
น่ารัก
Happy birthday to you
เดี๋ยวยู ปีบใส่อะไรดีปีบใส่อันนี้จานเด็ดของเรา
จานเด็ด
มันไม่ใช่จานน่ะ
ถ้วยเด็ดของเรา
มันคือถ้วยเด็ดของเรา
โอ้ย วิปครีมกระปุกนี้บีบยากมากเลยอ่ะ โอ้ยกว่าจะออกมา พอยังอีกไหมอีกไหมเพิ่มอีกไหม
เพิ่มอีก
เดี๋ยวสิเฌอแตมจะเพิ่งกิน
I love big cream
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเค้กวุ้นถ้วย
ไม่ใช่
แม่อยากให้เป็นเค้กเอาวุ้นก็ได้
ชานมไข่มุก
วุ้นถ้วยชานมไข่มุกแต่น่ารักมากเลยอะความเม็ดวุ้นหลายๆสีนะคะอาชิม
เดี๋ยวฉันจะชิมพี่ครีมกันเลย
โธ่วิปครีมแม่ไม่ได้ทำอ่ะจะชิมวิปครีมทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะ
นี่นะคะนี่มีวุ้นของจริง
มีวุ้นยัง อะไรไหมอร่อยชื่นใจไหมทำง่ายมากเลยแป๊บเดียวเสร็จนะคะน้องๆอยากให้แม่กับเฌอแตมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะแล้วถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกมาเยอะๆนะคะเดี๋ยวแม่กับเฌอแตมจะมาทำให้ดูกันอีกนะคะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ